สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้น้องปุณจะพามารีวิว อาบน้ำจากน้ำที่จะส่งไปร่องสวนมะม่วงนะคะ ไป โก้ แงวแงวแงว ไป
ไปกันเลย
ไปกันเลย ไป เดี๋ยวแม่เทนี้ให้
เอานี้
เอากระมังมาด้วยปะ หรือว่าไม่ต้อง ไป กระมังไม่ต้องเดี๋ยวค่อยเอาไป มาเลย โกโก้โก้ ว้าว
น้ำทะเลทรายเลย โอ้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  โอ้
อ๋อแขวนตรงนี้เหรอ อ๋อ แขวนไว้แขวนไว้อ่ะนั่งเลย นั่งเลย
เดี๋ยว แค่ รอน้ำก่อนนะ
หืม
โอเค น้ำเต็มแล้วโอเคเอากระบวย ขึ้นมา สองแล้วก็
ทำอะไรล่ะ <laughs>
มานี่เอามานี่เอาดิไอ้เจ้านี่ ไม่ถึงเลย
มาเร็วๆลูกน้ำโห น้ำไหลแบบน่าเล่นมากเลยปุณเร็วนั่งเร็ว คุณมานั่งเร็ว นั่งเลยลูกนั่งเลย
นั่งก่อน
น่านั่งเก้าอี้เหล็กไงลูกโอ้โห
เห็นไหม ของดีมันน้ำโอ้มันหนักจริง
<laughs>
โอ้ยโอ้ยเอาเดี๋ยวไปเลยเอา
โอ้ย ปาปูนั่งนี่นี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ไงลูกเนี่ย โหอยากเล่นดังเลยอ่ะ
คือออกแล้ว
คิดออกแล้วทำอะไรลูก
ไอ อันนี้กันน้ำมัน
อ่ะนั่งก่อนนั่งเอาขาเอาขาเอาขา เอาขา ไหนลองเอาขาเตะน้ำให้ดูหน่อยดิ เอาขาเตะน้ำให้ดูหน่อยดิ นี่เตะน้ำที่ไหลจากท่อดิ ไม่ได้นั่งนั่งเก้าอี้เหล็กเลยลูก
ไม่ได้
น้ำเป็นไงน้ำเย็นมากไหม
เย็นมาก
ชอบไหม
คือเอาแล้ว
คิดออกแล้วคิดอะไรอะครับ
เอาอันนี้ กระบวยเอาโทรศัพท์ให้เอา เหมือน มันน้ำ เห็น
นี่ไงคุณไปนั่งตรงนู้น
โอเค แล้วเอาวางก่อนนะ
นั่งอาบน้ำเลยมันไง
เอา ไป ดูเอานี้ก่อน ใช่ไหม
ทำไง
ใช่ไหมไปเอามาอีก ใช่ไหม ใบไม้
ทำอะไรครับ
เอาดึงใบไม้
ดึงไม้ทำไมลูก
เอา เบิร์นเหมือนที่คริสต์มาส
อ๋อ Merry Christmas เหรอ
เห็นไหมกลายเป็นรูปแมลง เห็นไหมวันเขานะเออเจ้าเจ้า ไม่ได้หิมะ
ไปแม่นั่งนั่งตักน้ำตักน้ำราดตัวเลย
เย้ มาเลย
นั่งเลย นั่งเก้าอี้เหล็กเลย
แม่
ครับ
ใบไม้ต้นหนึ่ง
เอานั่งเลย
นั่นน่ะ
นั่งเลย
แม่
ครับ
ไปต้นไม้ไม้นั่นน่ะสุดนะ
เอานั่งเลยนั่งเลย
แม่
ครับ
นั่นน่ะไปเนื้อนั่นน่ะมูนะ เฮ้ย เฮ้ย ดู
อะไรอะลูก
ใบไม้ติดกับขา
ใบไม้ติดขา
กระโดดแล้ว โดดแล้
<laughs>
วเห็นไหม
น้องปูนั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย ตักน้ำราดตัวเลย
ปี๊บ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  เป็น
One two three
แมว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  เอาวิ่งมั่ง ผัก ผักมะเขือเทศ
Three
Yes we are.
three two one go.
อโลลาซิโย
<laughs> เอาเลย
แอน
โอ้ย ไม่โดนตัวเลย
แมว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 เอาใหม่ที
<laughs>
เฮ้ยกันมัน น่าเจ้า